รถกระหน่ำ summer sale ฮะกับคันนี้เลย MAZDA2 เครื่องดีเซลที่มีคันเดียวในร้านลดไปเลยก่อนปีใหม่ คันนี้ผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาท 6 เดือนแรกผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาทครับสำหรับลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนดีผ่อนตรงเกิน 1 ปี เอาไปเลยจ้ะคันนี้ผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาท สวัสดีจ้ะวันนี้อยู่กับเนเน่และ MAZDA2 คันสีขาวแบบนี้บอกเลยว่าสวยมากทุกคนและคันนี้เป็นเครื่อง 1.5 เครื่องดีเซลนะจ๊ะย้ำว่าเครื่องดีเซลนะจ๊ะและที่สำคัญคันนี้ มีเทอร์โบด้วย มีเทอร์โบให้ด้วยนะสำหรับลูกค้าที่กำลังหานะคันนี้ นานๆมาทีและที่สำคัญเป็นเครื่องดีเซลต้องรีบจัดด้านหน้าสวยแบบนี้เลย และที่สำคัญด้านข้างฮะให้ดูเป็นแม็กแต่งนะ เป็นแม็กอลลอยจากมาด้ามาเลยให้ดูนะคะ ให้ดูแบบใกล้ๆ นี่เลย ดอกยางเรายังเหลือๆแบบนี้ เอาออกไปใช้งานกันได้โคตรนานนะทุกคนนะ และที่สำคัญด้วยความที่เขาเป็นรถเก๋งนะ หาที่จอดง่ายสบายๆ และตัวเครื่องเป็นสีขาวแบบนี้ กระจกด้านข้างมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อย มีคิ้วมาให้แล้วนะจ๊ะ สวยไหมสวย และที่สำคัญตอนนี้เรามีจัดโปรโมชั่นให้เลยนะคะสำหรับต้อนรับปีใหม่คันนี้ผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาท 6,000 กว่าบาทนะ 6 เดือนแรกนะจ๊ะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนดีผ่อนตรงเกิน 1 ปี ด้านหลังตาไฟสวยมากคันนี้ เห็นตุ่มอะไรด้านล่างไหม บอกเลยว่าคันนี้มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะจ๊ะ มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยถึง 4 จุดเลย มาดูข้างในกันฮะ มาดูข้างในกัน ด้านในสวยมากนะทุกคน เสียงเล็กเสียงน้อยเสียงเปลี่ยนไปเลย เพราะว่าด้านในนะคันนี้สวยมาก โอ้ยจะนั่งเข้าไปก็กลัวทุกคนจะไม่เห็นนะ เบาะเป็นเบาะหนังและที่สำคัญสวยมาก เป็นปรับอัตโนมัติรอบคันให้ดูตั้งแต่ตรงนี้จ้า ปรับไฟฟ้า และที่สำคัญคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินี่หน้าจอสวยมากทุกคนสวยจริงๆ สวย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 มองยังไงก็สวยเราต้องเหยียบเบรกไหม
ให้อะไรบ้าง
เราต้องเหยียบเบรกไหม เราต้องเหยียบเบรกใช่ไหม คันนี้นะสำหรับคนที่จองกับเนเน่นะจ๊ะ บอกเลยว่าเอาไปเลยจ้ะติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันที่สำคัญมีกล้องให้ด้วยนะคะ มีกล้องให้ด้วยนะจ๊ะกล้องหน้าให้ด้วยนะจ๊ะนี่ให้ดูเลขไมล์กันหน่อยคันนี้นะเลขไมล์น้อยมากนะจ๊ะทุกคนจ๋าเลขไมล์น้อยมากนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 167,134 กิโลเมตรนะจ๊ะ มีหน้าจอ และที่สำคัญอันนี้เขาเรียกอะไรฮึแต่ไม่รู้ว่ามันเท่มากเลยทุกคน เวลาขับมันขึ้นมาอย่างเงี้ย ใช่ไหมเขาเรียกเลขไมล์ใช่ไหมไว้ดูเวลาเราเหยียบเงี้ยมันก็จะขึ้นมาทุกคนอุ้ยสวย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction และนี่เห็นกุญแจอะไรไหมกุญแจเป็นกุญแจ smart keyless เพราะคันนี้เป็นปุ่ม push start ครับผมเราไปดูกันที่ห้องเครื่อง ให้ดูภายในกันแบบจุใจแล้วให้ดูภายในกันแบบจุใจแล้วนะคันนี้นะราคาอยู่ที่ 419,000 ย้ำนะคะ 419,000 บาทสำหรับลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนดีผ่อนตรงเกิน1ปีเอาไปเลยจ้ะคันนี้นะผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นตอนนี้นิ้วใหญ่นะคะหาไม่เจอนะทุกคนนะขอก้มแป๊บหนึ่ง อุ้ยห้องเครื่องสวยมากเลยอะทุกคน ห้องเครื่องสวยมากเพราะว่าเป็นเครื่อง 1.5 เอาจริงๆเครื่อง 1.5 นี่ถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะแล้วด้วยความที่เขาเป็นเครื่องดีเซล เครื่องดีเซลนะจ๊ะเครื่องดีเซลและมีเทอร์โบด้วยใครที่กำลังตามหารีบมาจัดเลยเพราะวันนี้เรามีให้แค่คันเดียวเท่านั้นรถบ้านรถสวยรถเดิมๆแบบนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะจ๊ะราคาอยู่ที่ 419,000 บาท ราคาอยู่ที่ 419,000 บาทและย้ำว่าคันนี้เป็นรถบ้านนะเจ้าของเดิมเอาเข้ามา turn เองนะจ๊ะเอาเข้ามา turn เองเพราะว่าลูก เจ้าของบ้านมีลูกเยอะนะคะเอ้ยเจ้าของบ้านอะไรเจ้าของรถ มีลูกเยอะนะคะเราต้องขยายรถนะคะคันนี้ไม่พอแล้วนะใช้งานไม่ได้แล้วนะคะ สำหรับใครนะที่อยากได้บอกแล้วต้องรีบจองเพราะคันนี้มีแค่คันเดียวสวยๆแบบนี้มีแค่คันเดียวนะจ๊ะย้ำราคากันหน่อยคันนี้ 419,000 บาทมีประวัติการผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถเอาไปเลยครับ6เดือนแรกผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาท 6,000 กว่าบาทนะคะใครอยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe มาให้หน่อยนะโทรหาเนเน่ได้เลยนะคะที่เบอร์ 0926515436 ย้ำนะคะ 0926515436 อยากได้ต้องรีบจองเพราะไม่ได้มีมาบ่อยๆย้ำสาขากันหน่อยมีให้ที่2สาขาฮะไม่ว่าจะเป็น ที่สาขาที่เรายืนอยู่นะจ๊ะอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วนะจ๊ะส่วนอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่บ้านเก่าซอย12อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะคะสะดวกสาขาไหนไปที่สาขานั้นได้เลยรถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสมชายคาร์เซ็นเตอร์สวัสดีจ้ะ <sighs> ทำไม